大家好ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ วันนี้เรามาเรียนข้อ สี่สิบสอง 第四十二题 ก่อนจะไปเริ่มเรียนนะคะ เรามาเริ่มจากฟู่สีกันอีกตามเคยค่ะ หน้านี้นะคะ跟着老师读一遍。这儿的羊肉很好吃，但是也很贵。请进。你找我有什么事情？จากหน้าที่แล้วนะคะ เชิญเข้ามา คุณมาหาฉันมีธุระอะไร พูดว่ายังไงนะคะ请进。你找我有什么事情？แล้ววันนี้เราก็จะมาดูคำศัพท์ของข้อที่ สี่สิบสอง กันค่ะ สังเกตดูคำศัพท์ใหม่ไม่เยอะใช่ไหมคะ第四再听老师读一遍。这件衣服他穿过一次。再听一遍。这件衣服他穿过一次。他อะไรเอ่ย ตามไปดูคำศัพท์กันค่ะ คำศัพท์เซตแรกนะคะ คำนี้อันนี้อ่านทุกคนอาจจะรู้ใช่ไหมคะ ตัวนี้คือ 这这 แปลว่านี่นั่นเองค่ะ 这 ต่อมาตัวนี้เป็นลักษณะนามค่ะ เคยเรียนกันไหมคะ ตัวนี้คือ เจียน เจียน ใช้กับเสื้อผ้า แปลว่าตัว หรือแปลว่าชิ้น ใช่ไหมคะ แล้วเสื้อผ้าพูดว่ายังไงคะ ยี่ฝู ยี่ฝู ก็คือเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ลองไปทวนคำศัพท์ดูอีกทีนึงนะคะ 这 นี่ เจียน ชิ้นหรือตัว ยี่ฝู เสื้อผ้า เจียน ชิ้นหรือตัว ยี่ฝู เสื้อผ้า 这 นี่ จบเซตนี้ก็ลองไปทำเทสกันดูค่ะ